ครับวันนี้มาเล่น
ที่จะผมเปิด
EP สาม อี พี นี้มาทำปืน
ที่สาม
เดี๋ยวเริ่มต้นผมจะทำปืนเลยนะ
ทุกคนครับคุณที่ได้บอก
จะเป็น
ทุกคนอาจจะสงสัยว่าที่กรอบกูไปไหนหมดนะไม่ได้ทำผมเลยนะครับ
sniper นะ
ก็คือ ไออาชีพรอดทับสองของเพื่อนนะคุณก็ไม่เสียที่แล้ว
ผม ผมคราฟปืนแล้วก็จะ
ว่า
ทำ
นะ
ที่ขายอาวุธที่ขายปืนที่ขายของ
ตาม ที่ เขาอยากรู้ว่าพา ปืนไปไหนเนี่ย ตายบอกแล้วก็ที่ ที่อะไรเนี่ยก็ ที่ตั้งแบบอย่านะอย่ายิง อย่ายิงปืนเล่นนะทุกคนไม่งั้นก็จะเป็นแบบนี้
โดนล่อพ่อแม่ได้
ใช่
คนที่จะล่อก็คือกูเอง
ไอ้นี่มันต้องการที่อะไรวะ S นี่ก็ S เหรอ โอ้เดี๋ยวขาดก้อนหิน ใช่เหรอ ใช่ขาดก้อนหินที่ด้วย คุณว่าจะกิ่งไม้เออเออตับเอาตับเอามาวางกัน วางเตา ก้อนหินเดี๋ยวผมไปเอาก้อนหินแป๊บ ก่อนที่จะไปเอา
เออท่านผู้ชม
เออครับไปแค่ก่อน
อันนี้ผม หน้าจอผมบัดนะ
ผมขอซ่อมแค่ก่อนนะถามว่าซ่อมแค่ยังไงเหรอ
ก็ครับ มันบั๊กอีกแล้ว ปืนกูพัก ไอ้เหี้ยสองอันเลย
ถ้าใครอยากรู้ว่ามันบั๊กเนี่ยก็ไปดูที่ช่องเพื่อนผมได้นะทุกคน
ออกเกมเข้าใหม่ดีไหมเนาะกูว่า
ขาดเลย ขาดเลย หลังวัดแบบว่า
โอ้ยท่านผู้ชมครับ ดูนะเกมดี บ้าโคตรหน้าด้านไอ้เหี้ย
โคตรสวยแล้วมันมันไอ้นี่ว่ะ มันบั๊กว่ะต้น
โอ้ตายแล้ว
ตายแล้ว
ปืนผมน่าน่าจะได้ครับใหม่หนึ่งกระบอกอะคิดดูละกูดูทรงละไอ้เหี้ย
เออเออเออเฮ้ยตกใจคน มันก็เออมันเป็นเตาเผามันเผากันเดือดไปแล้วเราเนี่ย เรา
นี่
อย่างมัน
ไอ้เหี้ยเอ้ยเศร้าอ่ะแม่งได้ทำใหม่เศร้า
ว้าวนั่นคือเรา
เศร้าแล้วก็กินเหล้าแล้วก็ป้าย
เอา เข้าแล้วก็ไป ไปไหนอ่ะ
ไปตีกะหรี่
ดีเพื่อ
ขอบคุณครับ
ขออนุญาตไอแป๊บนึงครับ ขออนุญาตไอแป๊บนึงนะ
เออ
เอาไม่เลยเดี๋ยว
นี่ก็
ผมเลยตั้งค่า อ่า ก็ถามว่าตอนนี้เกาะผมอยู่ไหนแล้วก็ไปดูเกาะของเขา เดี๋ยวท่าน ให้เราเลือกเลยก็คืออ่า นะฮะดูเกาะผมนะ ในไอดีเอนั่นเกาะ อันนี้คือของผมเลยนะเนี่ยของผมเลยเนี่ย เกาะผมนั้นก็คือ นาเทียนลี ไว้นะที่หน้าตาคนเอาไปนะ นี่คือจะบอกคนนะจริง
อะไร
ๆจองผมดีเขายังมีขันมีงานนะอุ๊ยนี้
เกิดอะไรกับผมครับผมอยู่เฉยๆเอง
เราไปดูภาคต่อแล้วว่าเกิดเหตุการณ์ในขึ้นต่อเมียปอยนักนัก
มันฆ่าผมจบ
มีการอย่าสปอยเลยครับ
จบบริบูรณ์
เขาไปดูช่อง เขาไปดูช่องบนนะที่ลงได้
ไม่ค่อยอยากให้ใครมาดูช่องพวกขยะเอ้ยหยอก
เอาช่องมึงดังเลย
ด่าด่าเมื่อ
คนเขาวิ่งมาแล้วครับทางเรานี้วิ่งมาทาง ตอนนี้
เฮ้ย
ตอนนี้มักมาแล้วครับตอนนี้
ทำทำรับเป็นจะเสร็จแล้วนะ
ซึ่งผมว่าเป็นปืนพวกยิงสุดนะจุด จะปืนจริงเพราะมันครับง่ายแต่มันแรงแต่มันยิงง่ายด้วย
มึงอย่าไปชี้ทางให้โจรดิ ไอ้พวกแค่นี้ไม่นี่เป็นโจรอยู่
วัด
ก็ประกาศหาคนมาเล่นด้วยนะครับผมจำนวน
หนึ่ง
หกคนนะ
หนึ่งคนก็พอ
หกคนเพราะว่าจะมาทำสงครามกันนะสี่สี่หรือสร้างแก๊งตัวเองมาก็ได้แก๊งละสองสามคน เอามายิงกันยิงสนุกสนานนะครับ
ห้ามห้าม
ทองหายไม่เครียดไม่อะไรกัน ไม่งอมด้วยแค่นั้นแหละ
ข้อหนึ่งคือ ข้อที่หนึ่งคือห้ามพิมพ์คำหยาบ
พิมพ์ไหม
คำหยาบคือออกจากช่องยูทูบ
พิมพ์ได้แต่ อย่าเล่นโพก็พอ
พิมพ์ได้แต่ห้ามพิมพ์ได้แต่ต้องมีขอบเขต การแบบ อย่างเช่นนี้นะไม่ไม่ไม่ล้อคือพ่อแม่กันอะไรประมาณนี้ นี่มันล้อพ่ออะไรแบบ
อยู่นี่มีป้ายบ่วะ
พวกจะมาคิดหายเนี่ย เปิดพวกนี้เต็มเลยครับ
อยู่นี่บ่ อยู่นี่บ่มีป้าย
ต้องไป ลบคลิปแบบนี้
เดี๋ยวที่ที่มึงพูดมันทุกอย่างนะ
หาย
บ่หายดอกกูสิเหลืออยู่ ปิดไฟก่อนปิดไฟแล้วแล้วหันของก่อน
เอ็นหาเหล็ก
ที่หาล็อกเกอร์ วันนี้ไม่มีอะไรมากมีแค่นี้แหละมั้ง
ว่า
อี พี นี้ไม่ได้ทำอะไรนะขอ อนุญาตจบคลิปนะครับ จะ ขออนุญาตจบคลิปไป ขออนุญาตจบคลิปแล้วกัน มาครับคุณรอ